สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ อาจจะผิดได้นะ ถ้าไปบอกเกี่ยวกับเรียกรับ ล้มคดีคนละเรื่อง อาจจะไม่ผิดกฎหมาย นี่คือเอาไปให้เป็นค่าจ้างทนาย เว้นแต่ทนายเกิดความเสียหาย แล้วมาร้องทุกข์ ชัยพลไม่ได้เอ่ยชื่อทนายเลยว่าทนายเรียก ว่าทนายเรียกเท่านี้ ท่านน่ะไปลองฟังดูนะ จะไปบอกว่าเขาเป็นคนร้ายต่อสังคมเลยน่ะ เพื่อที่จะกำจัดชัยพลจนไม่มีทนายความว่าความ จะบอกว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมแบบนี้น่ะไม่ไหวนะ เราไม่ควรตัดแขนตัดขาชัยพลขนาดนั้น ผมเชื่อว่าทนายธรรมรังสีคงมีความนิ่งพอที่จะสอบปากคำ แม้เขาจะเกิดกินแหนงแคลงใจกับจำเลย เขาก็อาจจะเรียกตัวจำเลยในคดีของเขาว่าต่อไปน่ะอย่าทำแบบนั้นนะ มันจะเสื่อมเสียถึงเราได้ ก็คงให้โอกาส ถ้าไม่ฎีกาลูกความคุณติดคุก กรณีเดียวที่จะฎีกาได้คือ เขาน่ะกลับคำพิพากษาลงโทษจำเลย ต้องฎีกาอยู่แล้ว ชัยพลถ้าแพ้ก็ต้องฎีกา นี่คือความคิดเห็นของนักกฎหมาย บางคนน่ะพูดไปไกล ไปร้องมารยาททนาย การที่ใกล้ชิดสนิทสนมจำเลยน่ะไม่มีข้อกฎหมายห้าม ส่วนใหญ่น่ะพวกเราแก้ต่างให้จำเลยนี่แหละ ทำไมเราจะสนิทสนมจำเลยไม่ได้ ไม่ได้พาจำเลยทำผิดกฎหมาย คุณอยู่ในสังคมไหนก็ต้องรักกลุ่มตัวเอง จะมาบอกว่าทำผิดมันไม่ใช่ มีการท้าดีเบตกัน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ คดีดาวอังคารขอพูดเลย ถึงบุคคลบุคคลนี้ ถึงคดีดาวอังคารแอบทำอะไรลับๆล่อๆ หลังบ้านกับ เอฟ ซี คนหนึ่ง สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นนิทานนิทานเรื่องหนึ่ง จะมาเล่าให้ฟังจากดาวอังคาร มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ ผู้หญิงคนนี้นิสัยดีมาก รักพ่อพระเอก รักแม่นางเอก ในยามที่พ่อพระเอกทุกข์ แม่นางเอกทุกข์ ผู้หญิงคนนี้จะคอยให้กำลังใจพ่อพระเอกตลอด มีวันหนึ่ง มีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งน่ะ ได้สบประมาท หมิ่นประมาทพ่อพระเอก แม่นางเอกในวันนั้น เรื่องพระพุธดาวอังคาร ผมจะพูดให้ฟัง ปมน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งได้หมิ่นประมาทพ่อพระเอกแม่นางเอกดาวอังคารและมี เอฟ ซี ผู้ใจดีคนนี้ได้ให้บุคคลบุคคลหนึ่งทำเรื่องคดีฟ้องด้วยการให้เงินใต้โต๊ะโดยที่พ่อพระเอกแม่นางเอกไม่รู้ มีอยู่วันหนึ่งความลับแตกพ่อพระเอกจับได้แม่นางเอกจับได้ ว่ามีการให้เงินกันจำนวนหนึ่งเยอะ เรื่องก็เงียบไปให้เงินไปคดีก็ไม่คืบหน้า จนทำให้ผู้หญิงคนนี้น่ะที่รักลุงมากรักป้ามากขอเงินคืนจากคนคนนี้ ยังจำกันได้ไหมนี่คือข้อหนึ่งที่คุณทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรไม่เปิดใจ ทำอะไรลับหลัง แอบกินกันลับหลังผลสุดท้ายเรื่องมันแตกนี่คือเรื่องหมางใจที่ทำให้พ่อพระเอก ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องดาวอังคารหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ ให้เงินไปจำนวนหนึ่งเยอะน่าดูพ่อพระเอกไม่รู้แม่นางเอกไม่รู้แต่คดีได้เงียบหายไปความคืบหน้าไม่มีทำให้ผู้หญิงคนนี้ที่รักลุงป้าไม่พอใจ ในการขอเอาเงินคืนหลังจากขอเอาเงินคืนเรื่องมันเลยแตก เขาคิดว่าพ่อพระเอกไม่รู้ด้วยความที่พ่อพระเอกแม่นางเอกให้เกียรติ เลยเงียบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นี่คือเรื่องหนึ่งที่พ่อพระเอก ยังไม่ได้พูด คดีดาวอังคารถ้าเป็นคนดีน่ะเขาจะไม่ทำกันแบบนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงใครหลายๆคนที่ตอนนี้พยายามที่จะยืมมือคนนู้นคนนี้ฆ่าคนนี้ เมื่อเช้าน่ะแป้งดาวอังคารเอาอีกแล้วตอนแรกมันก็ยุให้พระอาจารย์แฉลุงพลตอนนี้เอาอีกแล้วมายุให้ลุงแฉบุคคลนี้อีกแล้วแฉหมาดำเอาอีกแล้วนิสัยสันดานเดิมๆมันเกาะคอนเทนต์เขาไป คนเราน่ะมันทำอะไรไว้มันต้องได้รับกรรม กรรมยุติธรรมเสมอใครที่เคยทำอะไรไว้กับพ่อพระเอกแม่นางเอกเชื่อว่า สักวันน่ะความจริงมันต้องปรากฏ ผมบอกไว้ให้พ่อพระเอกมีหลักฐานเด็ดของแต่ละคน แต่เขาน่ะไม่ออกมาพูดนั่งพูดผมบอกไว้ให้ คุณน่ะเคยคุยอะไรกับใครคุณทำอะไรลับหลังอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้เขารู้แต่เลือกที่จะนิ่งเพราะเขาน่ะให้เกียรติมันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง กับบุคคลหลายๆบุคคลที่หาคอนเทนต์เพื่อมาเกาะแสงคนเหล่านี้น่ะถ้าไม่พูดถึงพ่อพระเอกแม่นางเอกไม่มีใครดู ไม่มีอะไรกินแต่ทุกวันนี้ที่กลับมาเพราะอะไรน่ะก็ยอดตกหิวแสง เลยกลับมาแต่การที่คุณกลับมาแบบนี้มันทำให้คุณมีแผลเวอะหวะ แล้วมาดูกันว่าแผลใครมันจะเยอะกว่ากัน เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มหรอก ต่างคนต่างอยู่เถอะ สิ่งที่พวกคุณทำไว้แต่ละคนน่ะ แต่ละคนที่คุณบอกจะออกมาแฉนู่นแฉนี่ พ่อพระเอกเขาคุยอะไรกับใคร เขาก็จะครับครับอย่างเดียว มีอีกเยอะที่พ่อพระเอกไม่อยากจะพูด ถ้าเขาพูดนี่น่ะหนัก เมื่อคืนแค่เศษเสี้ยวจะออกมาพูด ข้อมูลมีอีกเยอะ คุณทำอะไรกันลับหลัง ใครแอบไปเอาเงินใคร ใครหลอกเอาเงินใครต่างๆนานา ความจริงก็จะเปิด ไม่ต้องรออะไรมากมาย ยิ่งคุณออกมาแบบนี้ แผลคุณยิ่งเวอะหวะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่คุ้มที่พวกคุณจะออกมาแบบนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ที่มึงไปถ่ายตามติดชีวิตเขา มีคนติดตามเป็นแสนๆ มึงเอาเรื่องของเขามาไหม กูขอถามมึงจริงๆ กูขอถาม ไอ้ไปนาที่ดาวอังคาร มึงบอกว่าบางเรื่อง บอกบางสิ่งบางอย่างน่ะ มึงเต็มใจช่วยไหม เต็มใจด้วยกัน ถ้าถามว่าเป็นลักษณะผลประโยชน์ต่างตอบแทน มึงไปอยู่ที่นั่น มีคนติดตามเป็นแสนๆ ก็เพราะใคร ก็ตามติดชีวิตเขาไง ถ่ายชีวิตลุงไง ถ้าคุณน่ะไม่ไปติดตามชีวิตเขา คนอย่างคุณจะมีคนติดตามเป็นแสนๆ ใครจะไปตามคุณ ผมเห็นยังไม่อยากจะรู้จักเลย มันน่ะไม่มีอะไรน่าติดตาม แต่คุณไปทำข่าวชัยพลหรือลุงที่ดาวอังคาร เขาถึงติดตามคุณ เอฟ ซี เขาสงสาร แล้วไปติดตามให้คุณ โถ ไอ้ไปนา เอฟ ซี บอกว่าลุงพลเคยพูดว่า เขาไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง หมานาไม่เข้าใจเหรอ ผมว่าน่ะ มันคิดไปทุกอย่างละ ลักษณะมันน่ะ ไปอยู่ฝั่งโน้นเต็มตัวแล้ว มันคิดว่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ หรือว่าอะไร เราก็ไม่รู้ สิ่งที่มันเป็นอยู่ มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย เอฟ ซี บอกว่า ตอนถ่ายคลิปลุงน่ะ มันได้เงิน เคยแบ่งให้ลุงหรือเปล่า พอจะเสียเงินจะมาให้ลุงช่วย สันดานไง คนพวกนี้น่ะ มันเคยคิดถึงตอนมันป่วย แล้วลุงไปส่งมันที่บ้านไหม อยากจะให้เห็นว่าปริจิตรนาคราชออกฤทธิ์อีกแล้ว ดีดให้คนชั่วออกมาแบบอื่นๆมึนๆ กูน่ะไม่คิดว่าจะเผยอะไรก็หลุดออกมา เดี๋ยวจะมีฤทธิ์ออกมาเรื่อยๆ ใครที่แซงว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่รักลุง มันก็จะหลุดออกมา เชื่อเถอะครับ องค์ปู่น่ะศักดิ์สิทธิ์ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พ่อน้องตัดสินใจจะขายรถไถ เพื่อจะเอาเงินมาสู้คดี ความจริง ซึ่งพวกเราน่ะไม่มีเงิน มันบอกพวกเราไม่มีเงินเก็บ แต่ถ้าจะหาความจริงสู้ มันต้องใช้เงิน เลยจะขายรถไถ พอฟังเสร็จย้อนกลับไป มีอยู่ช่วงหนึ่ง บักแป้งมันบอกว่า แม่น้องไม่มีเงินเลย ตอนน้องหาย มีเงินอยู่แค่ สามพัน แล้วก็แม่มันคือน่ะ ยายสอคอ มีอยู่ แปดพัน ส่วนตัวเองมีเงินอยู่ในบัญชี สี่พัน ทั้งๆที่มันบอกว่าครอบครัวเราจนมีเงินเก็บแค่หลักพัน แล้ว สี่หมื่น นั้นมันได้ถอนออกมา แล้วแม่มันสมทบอีก แปดพัน รวมๆแล้ว มันเอาไปจ่ายอะไรไม่รู้ ห้าหมื่น มันเลยย้อนแย้งกับคำพูดของมันที่ว่าตอนน้องหายมันมีการจ่ายกัน ห้าหมื่น มันบอกว่าตอนน้องหายมีการจ่ายเงินกัน ห้าหมื่น เลยตั้งคำถามว่า ห้าหมื่น เป็นเงินมัดจำก่อนหรือเปล่า คุณจะเชื่อได้ยังไง ถ้าสมมติว่าลักษณะของเด็กที่พวกคุณต้องการที่มีค่าตัวหลายล้าน อย่างที่พวกคุณต้องการ ถ้าผมทำแล้ว ผมจะมั่นใจได้ไงว่าพวกคุณจะจ่าย ใจอย่างที่พวกคุณพูด อ้าว ถ้างั้นน่ะ ก็เอามัดจำไปก่อน ห้าหมื่น เพื่อเป็นหลักการันตีว่าจ่ายจริง เอาไป ห้าหมื่น ก่อนนะ ทุกคนฟังแล้วคิดว่ายังไง มันเหมือนจะลงตัวกันเลย เรื่องที่หนึ่ง คือมันบอกครอบครัวพวกมันน่ะ ไม่เคยมีเงินเก็บหลักหมื่น มีแค่หลักพัน เรื่องที่สอง แม่มีเงินอยู่แค่ สามพัน จู่ๆโผล่ขึ้นมา มันบอกว่ามีเงินอยู่ สี่หมื่น ในบัญชี แล้วมันก็บอกว่าสมทบกันเอาเงิน สี่หมื่น รวมๆกันเป็น ห้าหมื่น มันบอกจะได้มา ห้าหมื่น แล้ว มันเอาไปใช้สัก หนึ่งหมื่น มันเหลืออยู่ สี่หมื่น ทีนี้ พอ สี่หมื่น นั้น เงินอาจจะไม่พอ ก็เลยรวบรวมกับแม่กับแม่น้อง ได้เงิน ห้าหมื่น ไปจ่ายอะไรสรุปแล้ว คำที่บอกว่า ตอนที่น้องหายมีการจ่ายเงินกัน ห้าหมื่น ใครจ่ายเงินใคร